พ่ออนันต์ครับผมเอาพี่น้องมาตามให้เส้นเคย
เป็นไง
เป็นจังไดงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดก่อนที่ได้ข่าวว่า
โอ้ย
ปิดอ่าอำเภอหาพี่น้องเฮ้
อัน
มันเป็นจังได
เขาเจ้าถือน้ำไหลที่ว่าไง
ถือน้ำหมดตำบลเลยบ่
เลาะนี่มันน้ำพัง
เออ มันเป็นจังได
ถือเป็นแสนก็มี
ถือเป็นแสนเฮ้ยเป็นจังไดที่จังมันสิได้คักได้เนี่ยแท้มันเป็นจังได
มือจังมือนี้เห็นบ่
อ่ะ
มือนี้วันที่สามสิบ
ครับ
วัดพ่อไว้พ่อเฮียง
อ่ะมา
มาถ่ายทำแล้ว
ครับผม
อิหยังก็ไออิหยังก็
เป็นไง
โค้งสุดท้าย
เออโค้งสุดท้าย
แมนวันนี้
มา แต่ว่ามันสุดท้ายแล้ววะเถอะ
ครับผมก็เลยนอนยามแลง
เออ
เอื้อนเลขออกได้มื้ออื่น
เออตื่นเช้ามาคือเช้าวันหวยออก
ครับ
งวดวันหันที่เราพี่น้องงวดวันที่หนึ่งวันหัน
ผมบ่ได้หาบินบ่เห็นหยังว่าคันเห็นมีบินมีตัวอย่างให้เบิ่งพร้อม
เออมันเป็นจังไดเว้ามาดูมันเป็นจังได
จักลงปากจังได
ฮะ
บอกเขาเจ้าไปเขาเจ้าละถึงน้ำหมดมันบัดเจ้าของซื้อมันบ่กลับบ่บ่ตัดวันนี้
โอ
อื้ ม
ดวงเพิ่นต้นนี่
โอ้ตายตายตายว่าซั่นเนี่ย
ถึกเป็นแสนก็มี
ถือเป็นแสนก็มี
ปัดโธ่
ปาด
แสนกว่าพุ่นน่ะ
แสนกว่า
อืม
ได้ยินจากปากพ่อนั่นนี่
ผมน่ะเพิ่นถามผม
เออ
ผมได้เว้าสู่ฟังได้ตัวใดงวดนี้ว่าซั่น
เออห้องถามกัน
เลยจอดรถได้บอก
โอ้
ก็ได้ตัวนั้นกับตัวนั้นว่าซั่นดอก
อ่า
อืม
บัดสุดท้ายว่าทีนี้แต่ว่าอย่าลืมเด้อซื้อเจ็ดสี่สามมาเนี่ย
โอ้
เจ็ดสี่สาม
บอกเพิ่นน่ะนะ
ครับเจ้าของก็ซื้อเด้
เออ
เจ็ดสี่สามเหมือนกันนี่
เออ
แต่ว่าหันบ่ได้ตัดทั้งท้ายออก
โอ
ยายก็ว่าโอ้ยเลขข่อยมันขึ้นตัวนึงนี่ว่าซั่นดอกลงตัวนึงขึ้นตัวนึงว่าซั่น
้ เออ
โอ้ยเสียดายแฮงก็ยังวะก็ซั่นผมก็สิได้หลายเติบอยู่
ว่าท่านจะได้สามตัวตัวนี้
ห่วยคันขึ้นไปผมนี่ผมได้สามตัวผมก็สิได้
โอ
ร้อยคูณห้าสิบก็สิได้หลายบาทอยู่เด้
้ เออ
โอ้จะได้รถคันใหม่เลยว่ะเถาะ
ปาดตัวปาด
ห่วย
อืม
ตัวเจ็ดสี่สาม
โอ้ยไก่
มันเป็นจังไดได้มาแบบไหน
ไก่ยังว่าลงปาก
โอ
มันเป็นลงปาก
้ โอ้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 
บ่เคยว่าเด้ผมบอกพ่อเฮียงบอกอันพ่อไว้มื้อนั้นก็คือมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งมันบ่
อืม อ่ะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งพี่น้องอันนี้ก็ฉิวเฉียดมาก
เออ
อืมเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกศูนย์เจ็ดมันบ่
อ่า ครับผม
แล้วก็อย่างสองตัวแปดศูนย์ถึงเก้าศูนย์แปดศูนย์
อ่า
ครับกับสิบเอ็ดบ่
ประมาณนี้แหละ
ที่ผมบอกไป
อืม
เออ
บ้านนี่แบบขี่รถนำทางไปก็เย้ากวักถามเคยได้นำ
น่าสมกับเจ้าเคยถือ
ผู้ละสี่สาหาร้อยผู้ละพันสองพันมันก็ได้ถามมานี่ตัวไหน ผมก็บอกเพิ่นไปเบิดบัตรเจ้าของก็เอาไปซื้อคือกัน
เออ
แต่ว่ายายบ่ตัดให้แล้วก็เราบ่
อืม
เออ
ขึ้นให้อีก
อ๋อ
ๆโอ
มันก็เลยฟ้าวไปเลยว่างั้น
้
อ๋อ
อืมๆๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้
เลขได้แต่ว่าเงินบ่ได้
เออ
ครับ
อืม
ได้เลขแต่หันบ่ได้บ่ได้เงิน
อืม
ก็คือบ่ได้ตัดสองตัวแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้ตัดสองตัวบ่คันคำว่าตัดสองตัวต้องขึ้นอีกตัวหนึง
อา
เออ
โอ้
คันลักร้อยขึ้นอีกตัวหนึงนี่โอ้ย
เออ
โป๊ะเลย
โอ้
เออ มันสามตัวแตกว่าเถาะ
เออ
ครับ
แล้วปานนั้นก็ยังแตก
อันนี้มันนั่นผมบอกย้ายย้ายย้ายว่าซั่นบัตรสุดท้ายบัตรสิสิสิขึ้นรถเอาดิ
อืม อา
อืม
ซื้อเลขเจ็ดสี่สามให้แน่ว่าซั่นหรอก
โอ้
เราก็ลงไปซื้อปั๊บเราก็บ่นั่นนะเราก็ซื้อแต่แต่ตัวผมบอกเลยเราก็บ่ตัดสองตัวเด้
อา อา เอาตามนั้นแหละเนาะ
เออ อืม
พูนเพิ่นไปเอาห้าศูนย์พุ่นมานี่
อา
โอ้ยว่าซั่นหรอก
อืม
เอา
เอาบุญมีแต่กำบัง
แสดงว่าสองงวดผ่านไป
อืม เออ
งวดนี้ต้องได้ละบัดนี้
อืมเพราะว่าปู่ว่าสิให้สามงวด
อืม แม่น อืม
ก็เกือบสิได้ได้คันผู้เอาเป็นได้ได้บางหัน
ฮะ
โอ
แต่ว่าผู้เขาเจ้าเอาเป็นเขาเจ้ายังได้เนาะ
้ เขาเจ้าได้คนละจักแสนกว่า
โอ้อันเมียผู้ช่วยวันน้ำพังเพิ่นได้แสนกว่าพุ่นนี่
โอ
โอ้้
ผู้ขี้ไล่อีหลีน่ะสี่ห้าหมื่น
โอ
โอ้ผู้บ่ได้
้
ครับ
ปาดโธ่
ปาดโธ่
เขาเจ้าได้บ่แม่นว่าบ่ได้
อืม
อา
อืม
เพิ่นเพิ่นก็ถามผมผมก็บอกไปก็ยังอันผมลง
โอ้
อืม
คลิปนี่ล่ะ
เออ
เออ
บอกไปก็มีเท่านั้นเท่านั้นเห็นว่า
ผู้ใดโบกโบกรถก็คือบอกหมดซุคน
บัด
อืม
เรียกออกแล้วย่างไอ้ขี่รถไปไปจอดได้ว่าซั่นบ่ได้แสนกว่าซั่นบู๊
โอ
ยว่า
โอ้้
มานี่ไปถามอีกผู้หนึงข่อยก็ได้ตัวเจ้าลงปากกันละว่าซั่น
เออ
แต่ว่าข่อยคืนเอาว่าซั่น
โอ้สามตัว
โอ้
อืม
เลยนั่นน่ะ
ครับเพิ่นคืนเอา
เออ
ป๊าดโธ่
ปาดโธ่
เพราะว่าผมบอกเพิ่นว่าอันอันเลขผมมันสิลงตัวหนึงขึ้นตัวหนึงเด้อ
โอ้ ทางหน้านี่
คันคันถอยคือถอยลงคันขึ้นคือขึ้นตัวหนึงลงตัวหนึง
เออ
อืม
โอ้ คันขึ้น ขึ้น ขึ้นด้านหน้าแม่นบ่
ครับขึ้นด้านหน้า
อา
อืม ตัวหลังนี่นิ่ง
ตัวหลังนี่อยู่
อืม
โอ้คือภูมิเพิ่นเคยให้จั่งซั้น
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็ว่ามันว่าคักอยู่ดิ
ฮะ
โอ้
ฮะ
งวดนี้ก็ว่าคักอยู่ดิ
อือ
คักคัก
แต่ว่าหันไตเติ้ลไปก่อน
เออ
แล้วมันเป็นจั่งใด
เพิ่นมาว่าจั่งใดให้ฟัง ค่อยว่าได้ไตเติ้ล
เออ
เอาไปสามโตก่อน
อืม
แล้วก็สองโตก่อน
อืม อืม
นี่คือตองวดเด้อ
เออ
อันนี้ตองวด
อืม
โอ้ต่องวดจั่งมันสิโค้งปลายๆเลยเดะนี่ท่าน
เออ มันมัน
บานนี้
พ่อ
ครึ่งงวดแล้วเดะ
เออ
ฮะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
<chuckles> ฮ้วยวันที่เก้าพอดี
<laughs> ฮ้วย สิเก้าแล้วเด้สิ
เก้า
เออ
เก้าสิบแล้วเด้อีกบ่กี่มื้อเด้
เออ
สิบหก
เออ
เออ อีกแค่เจ็ดมื้อเท่านั้นเดะ อาทิตย์หนึ่ง
ผมเฮ็ดแต่งานผมก็ลืมฮอดมื้อฮอดวันเลย
อืม เออ
<laughs>
ตื่นขึ้นมานี่คันผมบ่รอแน่นี่ผมไปแล้วเด้แต่ง
โอ
อา
้
แจ้งขึ้นรถผมไปแล้ว
อ่าอ่า
โอ้แสดงว่ามื้อนี้
เด้
อ่า
มีนัดไปบ่ได้ <chuckles> อืม
ก็ว่าพอ เดี๋ยวสิไปหาว่าซั่น
อืม
เออ
มาอ่าอ่า
คันเกินสามโมงไปนะ
เออ
หมดสิทธิ์
ผมบ่อยู่เด้อผมออกงานแล้วว่าซั่นดอก
เออเออคือไป
เออเออ
อืม
หาอยู่หากินแล้ว
ก็ยังว่า
เออ
กำลังฝนเม็ดได้ดวงหนึงโอ้พอไหวมาแล้วบัดนี้
เออ
<chuckles> อืม
โคตรซะ
อืม
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดแต่ปู่เพิ่นมาบอกบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
ที่จัง
งวดนี้นะ
เออครับผม
อืม
ระวางสิ
ฮะ
มึงไปเบิ่งนู่นหานะว่าซั่น
หือ
เอ้าไปเบิ่งหยังหรอวะซั่น
บ่หยังล่ะ
ไปเราบอกไปเบิ่งแล้วว่ามีคนตายสามคน
อืม
โอ้อยู่ไสล่ะอยู่ในสานี่
ผู้ชายเบิดดิ
อยู่ในสานี่บ่
บ่ตายจักตายอยู่ไสแต่ว่าหั่นนอนตาย
อืม
โอ้เว้ากันอยู่ดีๆเป็นหยังคือสิตายไวแท้ว่าซั่น
อื
โอ้
ม
โอ้ผมก็ว่าสาม สามศูนย์ถึงสามสอง
คนตายผู้ชายผู้หญิงตาย
ผู้ชายผู้ชายไว้
ทั้งสามทั้งสามคนเลย
ตายเบิด
ตายหมด
ตายทั้งสามคนเลย
โอ้
ว่าสามศูนย์กับสี่ศูนย์สี่ศูนย์นี่แหละ
โอ้
ผมว่าหาศูนย์พุ่นละเพราะว่ามันผู้ชายไหม
เออ
อ่ะ
ผู้ชายสามคนไหม
เออ
ผู้ชายตายสามคน
อืม
ครับ
อ่า
ศูนย์ห้าสามเลขสามตัว
โอ้
อืม
น่า
ศูนย์ห้าสามหรือห้าสามศูนย์
ก็แล้วแต่มองหันนะ
เออ
อ่า
ผมบอกไปลงปากไปจังซี่แหละก็เอาไปเลย
เออสุเออ
เออ
<laughs>
ศูนย์ยังก็
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามเออเอาศูนย์ห้าสามนะครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
ไปเบิ่งนู่นติ
ไปเบิ่งโน่นนั่นว่าซั่นสี่เบิ่งไปมึงไปเบิ่งโน่นว่าซั่น
อ่า อ่า
เอ้าไปเบิ่งหยังน้อว่าซั่นไปเบิ่งแล้วมีแต่แต่ผู้ชายนอนตายเฮียงกันอยู่
เออ
โอ้
ผู้ชายไว้กลางคน
บ่ฮู้จักจักคนแม่นบ่ครับ
มันมันก็น้ำหนาน้ำน้ำหาอยู่แล้ว
อืม
ปะผู้ชายน้ำหา
อ๋อ
สามคน
อ่า
ศูนย์ห้าสามปะ
เออ มันก็สามอยู่แล้วกับสามกับสามอยู่แล้วว่าติ
ครับ
อ่า
ตายมันก็ศูนย์นี่แล้ว
ตายเด้ตายกับศูนย์เด้
อื
อ่า
ม
สองตัวเอาไปเลยสิบสี่
ฮะ
เออมาได้ใส่ได้สิบสี่บัดนี้
อืมเอาไปรถสิบสี่
ฮะว้ายอย่าเว้าเล่นนี่
บ่ได้เว้าเล่นเว้าของเทเลย
ข้อยแค้นอีหลีเด้ว่าหั่น
เอ้า
โอ้แค่นี้จุกอีกแล้ว
แม่นแล้วมันสิมางวดนี้
<laughs> ฮะ
มันสิมางวดนี้
ติ
เออสองตัวนี้เป็นล่างบ่
เออ
ล่างครับ
ล่างสิบสี่
ล่างอย่างเดียวเลย
โอ้
คันผู้มั่นใจแต่ว่าคันผมนี่ผมก็อยากขึ้นลงไว้อยู่นะเพราะว่า
อ่า อ่
เออ
มันมัน
า
มันเจียนแบบว่ามันสิเสียหาย
เออ
อ่าอ่า
เอออย่ามัน
<laughs> คือยังย้ายว่าตัดให้ผมมาหันละ
การผิดพลาด
ครับผมก็ต้องขึ้นต้องลงอยู่แล้ว
อืม
มันสิแม่นบันไดมันสิดีบันไดผมก็ต้องขึ้นลง
อืม กันไว้เนาะ
อืม
กันไว้
กันไว้สลับพร้อมพี่น้อง
อืม
เนาะ
ท่านซื้อเลขบ่กลับมันตับแตก
เออ
อืมแม่นแม่น
อันสิบสี่มันเป็นจั่งใดมันมีที่มาบ่ครับ
สิบสี่น่ะ
อ่า
เด็กน้อยมาเถียงกัน
โอ้
อันเลขออกตัวไหนวะสั่น
โอ้
มันออกสามสองเฮ้ยมันออกสิบสี่วะสั่นมันออกหนึ่งสี่วะสั่น
อ้าว
มันวางสิมันเถียงกันได้
อืม
หมอหมอ
เด็กน้อยเด็กน้อยประมาณเด็กน้อยนี่ประมาณอยู่ปห้าหรือมปหก
เอ้า
อ๋อ
บ่แม่นเด็กน้อยน้อยๆเด้
โอ้นี่สิบสามสิบสี่ปีนี่
หมอน
ครับ
โอ้พอดีเลยเนี่ย
เด็ก เด็กน้อย
เออ
มันเถียงกัน
เออ
เลขออกตัวไหนวะสั่นโอ้ยมันออกสามสองเฮ้ยมันออกสิบสี่ผุนว่าสั่น
ว้ายสามสองก็อย่าถิ่มตัวนี้
โอ้ เออถิ่มบ่ได้แล้ว
มันเว้ากันจังซี่
เออ
มันเถียงกันไปเถียงกันมา
เออ
เออ
ผมได้หูเมีย
ผู้ใดส
โอ
โอ้ย้เด็กน้อยมาเถียงกันจังซี่มันสิเอากูแบบใดอีกเนาะว่าซั่นเนาะ
เอาบ่ได้ยินสรุปซะว่ามันออกตัวใดแท้แม่นบ่
มันก็บ่ได้แบบว่ามันเถียงกันมันออกสามสองว่าซั่นบักหนึงพันเดียวกูเห็นหนึ่งสี่ว่าซั่นมันออกสิบสี่ว่าซั่น
เออ เออ
โอ
เออ
อืมเอา
้ บักหนึ่งออกสามสองบักหนึ่งออกหนึ่งสี่
ครับ
เออ
อืมเอาเอาไว้ทั้งสองเลย
เอาไว้ทั้งสองแหล้วพี่น้อง
มันวางสิ
อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่สิเขียนลงว่าผม
เออ
งวดนี้ก็เอาไปตั้งแต่สามตัวกับสองตัวสิบสี่คนพ่อสักวันสามสองไว้ที่หลัง
เออ เออ
อากันกันกันไว้จักหน่อย
เออกันไว้ก่อนเออกันไว้ก่อนอืมจังได
อา
นี่แหละ
ก็ต้องลงไปไว้น้ำมัดไว้
เพราะว่า
อืม
โอ้ยไปสันเนี่ย
มันได้ยินแล้วเนาะ
เออได้ยินแล้วเด้
มาเถียงกันป้องแป้งป้องแป้งเนี่ยว่าเลขออกเลขออกตัวไหนเลขออกสามสองมาสั่น
เออ อืม
สามสองไหนยังไงกูเห็นหนึ่งสี่กูเห็นมันออกสิบสี่มาสั่น
โอ้ ยืนยันมานั่นเลย
เถียงกันไปเถียงกันมาจนสิตีกันเนาะ
เออ
เออ
ผมเลยหูเมีย
โอ้
โอ้ย
โอ้ ยืน ยืนยันเลยติ
มันวางสิเลยดิ
อืมเถียงกันว่ายืนยันนั่งยันเลย
<laughs>
จนสิตีกันยังวะ
โอ
อา
้
เทั้งศูนย์แห้งนะเดี๋ยว
เออ
ครับผม
เบิ่งเขาก็ได้
อา
มันสิเป็นอันใดเนาะบาดนี้ว่าซั่นเนาะ
โอ
เออ้
ปาดโธ่บาดพี่น้องเอ้ย
อืมงวดนี้มีซ้ำนี่สักวัน
อา
ต่องวด
ต่องวด
อา ครับผม
เออหมายว่าต่องวดนัดยามใดบ่อยู่จักเที่ย ครับก็เลยเอาเป็นต่องวดเลยเ
เออ
เอาไปอันนี้มัน
ออ
อา
ต่องวด
เออ
ฝันต่องวด
ครับ
เออ
อา
แต่บัดจบยกสุดท้ายยักสิเป็นตัวไรก็บ่ฮู้
โอ
ก็
อื้ม
ก็ยังผมไปลงปากบอกเพิ่นนี่แหละ
เออคือคืองวดว่างหัน
อืม
ครับ
อืมบัตรตัวบอก
เจ้าของก็ซื้อแต่ว่าหันบ่ขึ้นบ่ลง
อ๋อบัตรบัตร
แล้ว
อืม
ตัวบัตรเอ่อบัตรตัวลงคลิปนี่บ่มี
ก็บ่ตัด
อืม
ตัวลงคลิปมีโอ้ยบ่มี
มีตัวไหน บ่มีจักตัว
บ่มีบ่มี
อืม
เออ
มีแต่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เออมีเจ็ดอยู่
อา
แล้วก็หกศูนย์เจ็ดเนาะ
เออเออเออมีมัน
อา
อ่า
มีวิดมันมีผิดแต้มเออ
หกศูนย์เจ็ด
เออมันมันมีผิดแต้มมันมีเสียด
ครับ
เออหกหนึ่ง
แต่ว่า มา
อืม
ยายว่าซั่นครับ
อืม
อืม
พาไปซื้อเลขว่าซั่นหามุดดินเด้
เนี่ย
เออ
มุดดินมุดน้ำเด้
เออ
มันไปหามันบ่ได้เด้
โดดลงรถปุ๊บมุดดินทันที
เออเออ
มุดดินมุดน้ำไปเลยโผล่เป็น
<laughs>
เออ
ไส
เออ
ไปมองหันเลยมันเอาไว้
เออ
ไปฮอดก็น้ำหายากยากกันมุดดินไปก็ได้
เออ
ไปพ่อแล้วก็เราก็
นวลตัวเต
บอกเราตัวไหนตู้ว่าซั่นตัวนั้นเด้อตัวนึงตัวนี้ตัวนึงว่าซั่นเนาะ
อืม
ก็บอกว่าเราซื้อหลายเด้
อืม
ก็บอกเราซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เออ
อืมอ่าพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับ
หกศูนย์เจ็ด
เออ
ผมเนาะสำหรับแนวทางพ่ออนันต์ครับ
แล้วก็สิบเอ็ดสิบสี่อีหยังโอ้ยสิบเอ็ด